อาบป่าจริงๆก็คือการที่เราเข้ามาอยู่ในธรรมชาติ เพื่อที่จะซึมซับ ตัวธรรมชาติเนี่ยเข้ามาสู่ตัวเรา ให้ธรรมชาติเข้ามาสู่ตัวเรา แล้วก็ด้วยวิธีการที่ เรียกว่าผัสสะทั้งห้าหรือเครื่องมือที่เราใช้เนี่ยก็คือตาดูหูฟังจมูกดมกลิ่นลิ้นชิมรสและสัมผัสเพราะฉะนั้นขณะที่เราเข้าไปเดินในป่าเนี่ยเข้าไปเนี่ย สิ่งที่เราจะได้จากการเข้าถึงธรรมชาติก็คือได้ใช้กลไกพวกนี้ในการเชื่อมโยงกับธรรมชาติกับเรา ค่ะถ้า การอาบป่าโดยปกติแล้วเนี่ยเราจะใช้เวลาตั้งแต่30 นาทีขึ้นไปแต่ไม่เกิน3 ชั่วโมงอันนั้นเราแล้วแต่ว่าเราจะอินแค่ไหนเราอยากจะซาบซึ้งกับเขาแค่ไหนแล้วก็กิจกรรมอาบป่าที่เกี่ยวกับตาเกี่ยวกับหูเกี่ยวกับจมูกเกี่ยวกับการสัมผัสเนี่ยเราค่อยๆใช้มันผสมผสานกันอย่างกลมกลืนเพื่อที่จะ สุขกับธรรมชาติและที่สำคัญของการสุขกับธรรมชาติก็คือเราลืมความเครียดทั้งหมด เราจะคิดถึงแต่เรื่องเอ๊ะเสียงนกอยู่ตรงไหนนะเสียง ใบไม้พัดมาเอ้ยนั่นกลิ่นอะไรอย่างเงี้ยแต่เราลืมความเครียดขณะที่ร่างกายลืมความเครียดเนี่ยนะคะคือเป็นช่วงที่ร่างกายเนี่ย ถือว่าจิตใจนะคะถือว่ามันสมบูรณ์แบบมากมันไม่เครียด ความภูมิคุ้มกันต่างๆระบบในร่างกายของเราก็จะเป็นระบบที่ทำให้เรา ปลอดโรค นะปลอดโรคสรุปว่าอย่างนั้นเดี๋ยวเราลองไปอาบป่ากันแล้วเราจะรู้
สวัสดีครับทุกท่าน ผมจะพาทุกท่านมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับการอาบป่า หรือที่เรียกว่าชินรินโยกุ ซึ่งเป็นศาสตร์แห่งการบำบัดที่ถือกำเนิดขึ้นในประเทศญี่ปุ่น ไม่ใช่แค่การเดินเล่นในป่าแต่เป็นการใช้ทุกภาษาของเราเพื่อเชื่อมโยงกับธรรมชาติอย่างลึกซึ้ง และนี่คือทั้งหมดที่คุณควรรู้เกี่ยวกับการอาบป่าครับ การอาบป่าคืออะไร การอาบป่าคือการเปิดใจรับธรรมชาติเข้าสู่ร่างกายและจิตใจอย่างช้าๆ และตั้งใจโดยใช้ประสาทสัมผัสทั้ง 5 เพื่อรับรู้ถึงสภาพแวดล้อมทางธรรมชาติรอบตัว ไม่ว่าจะเป็นภาพเสียงกลิ่นรสชาติและการสัมผัส ไม่ใช่การเดินป่าแบบผจญภัย แต่เป็นการใช้เวลาในป่าอย่างผ่อนคลาย เพื่อให้ธรรมชาติได้เยียวยาเราอย่างแท้จริง ประโยชน์ของการอาบป่า การอาบป่ามีประโยชน์มากมายทั้งต่อสุขภาพกายและสุขภาพใจ จากงานวิจัยหลายชิ้นพบว่าการอาบป่าสามารถ ลดความเครียดและความวิตกกังวล เสียงกลิ่นและบรรยากาศในป่าช่วยให้จิตใจสงบ และลดระดับฮอร์โมนคอร์ติซอลซึ่งเป็นฮอร์โมนแห่งความเครียด เสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน ต้นไม้ปล่อยสารที่เรียกว่า ไฟตอนไซด์ซึ่งเป็นสารประกอบอินทรีย์ระเหยง่ายออกมาในอากาศ การสูดดมสารเหล่านี้ช่วยเพิ่มจำนวนและประสิทธิภาพการทำงานของเซลล์ NK Natural Killer Cell ซึ่งเป็นเซลล์เม็ดเลือดขาวที่ทำหน้าที่ต่อสู้กับเชื้อโรคและเซลล์มะเร็ง ลดความดันโลหิตและอัตราการเต้นของหัวใจ การใช้เวลาในธรรมชาติช่วยให้ระบบประสาทพาราซิมพาเทคทำงานดีขึ้น ซึ่งส่งผลให้ร่างกายผ่อนคลาย ปรับปรุงอารมณ์และลดอาการซึมเศร้า ธรรมชาติมีผลโดยตรงต่อการผลิตสารเซโรโทนิน ซึ่งเป็นสารสื่อประสาทที่ช่วยให้รู้สึกมีความสุข เพิ่มสมาธิและความคิดสร้างสรรค์ การอยู่ท่ามกลางธรรมชาติช่วยให้สมองได้พักผ่อนจากการรับรู้สิ่งกระตุ้นต่างๆ ในชีวิตประจำวันทำให้มีสมาธิและเกิดความคิดใหม่ๆได้ดีขึ้น ปรับปรุงคุณภาพการนอนหลับ การผ่อนคลายจากการอาบป่าส่งผลให้ร่างกายและจิตใจพร้อมสำหรับการนอนหลับพักผ่อน คุณพร้อมที่จะเริ่มต้นการเดินทางแห่งการอาบป่าแล้วหรือยังครับ?